ยป่าใหญ่ครับนอนเลี้ยงๆเลยว่ามันเด็กน้อยมาเนี่ยสะดุ้งมันบ่นี่ สะดุ้งใหญ่โอ้ยเบิ่งครับเบิ่งกระโหใหญ่ครับผมทีมงานรวยหลาย FC ครับผมเราว่าเบิ่งมานำกันครับผมภาพเด็ดๆมันๆครับ
มึงดูเนี่ยเพราะท่านได้เอาแล้วเนี่ย
โอ้เบิ่งมา ครับผมนี่ครับผู้เป็นหมานครับ สวัสดีครับเราจะบ้านหน้าสวนมากินก๋วยเตี๋ยวครับผม นี่กับผ้าพี่น้องมาคือเก่าแล้วครับ ถ้าเบิ่งเพิ่นลงแหสะดุ้ง มื้อนี้น้องพิกัดก็อยู่บ้านเขาครับ บ้านเขาอำเภอมัญจาจังหวัดขอนแก่นครับผม บ้านเขาตำบลกุดเข้าอำเภอมัญจาจังหวัดขอนแก่น พื้นที่อยู่นี่ก็ประมาณ10 กว่าไร่แหละครับผม คนหลายเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับผม ประมาณ3:30เพิ่นสิลง เอาจังติดตามเบิ่งนำกันนะครับเด้อ
ผู้ใดทีมงานผู้ใดนะครับพี่น้อง
สวัสดีครับแม่มาจากบ้านไหนครับผม
ขาวอยู่ ทั้ง
โอ้เกษตรสมบูรณ์เนาะพุ่นน่ะ
นะครับมีเจ้าของบ่นอ
โอ้มาไกลเต้นนี่
นะครับ ได้วานผู้ใดที่บ่แสได้ว่าลอยวานจอบจอบอยู่เนี่ย
เอากับเบิ่งบรรยากาศไปนำกัน เดี๋ยวนี้ว่าท่านได้
นะครับสี่เลยนะครับ
ลงครับเตรียมพร้อมครับผมเตรียมพร้อม
จับได้นะครับถ้าจับได้นะครับทีมงานขออนุญาต
เพิ่นจะปล่อยให้ลง3:30 ครับ
นำชุมชนขออนุญาตพ่อกำนันขออนุญาตหมู่บ้าน
สะดุ้งนี่กะ 200นะแม่สะดุ้งเนาะ
นะครับเพื่อเหตุให้เป็น
สะดุ้ง200แพ 400 ครับผม
เยี่ยงอย่างเหตุให้เป็นบรรทัดฐานเดียวกันสิบ่ได้มีผู้ใดมาเอาเปรียบเปรียบ
เพิ่นว่า มีป่าใหญ่ครับมีป่าใหญ่ให้รุ่นครับน้องนี่ครับ
นะครับพี่น้องนะครับสำหรับ
ขอให้ FC
แหฟังนะครับทาง
รุ่นไปนำกันครับ
นะครับก็ ท่านอยากแสดงโตกับนี่คือกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
นะครับพี่น้อง
subscribe ให้ทีมงานของเฮานำเลยนะครับเด้อ
นะครับเอาเตรียมพร้อมบ่พี่จุ้ยมาฮอดแล้วก็มาได้ที่ได้ท่าแล้วล่ะพี่น้องผมบอกเลยนะครับเบิ่งแล้วบ่ฮอด 3:30 นะครับ
ผู้ใดเคยหาอยู่หากินคิดฮอดบ้าน กะ กดเข้ามาเบิ่งช่องของเฮาครับ บ้านนาสวนพากินพาเที่ยวครับผม
เด้อครับเด้อเอาเลย
เอาไปนำกันเลยครับเด้อ เบิ่งไปนำกันครับผมภาพเด็ดๆมันๆครับ บ้านเขา ตำบลกุดเข้าอำเภอมัญจาจังหวัดขอนแก่นครับผม
นะครับพี่น้องเอานะครับสะดุ้งยกขึ้นมาได้ไหมเอาขึ้นมายกขึ้นมา
นี่ครับสะดุ้งครับ บ่ทันได้ถือครับบ่ทันได้ถือครับบาทแรกบ่ทันได้ถือครับ
นะครับ
รุ่นต่อไปครับผมรุ่นต่อไปไปนำกันครับ
มาแล้วเต้นขึ้นมาแล้วเอาไม่เอามาเต้นเลยครับข้อตีเข้านะครับ
รุ่นไปนำกันครับพี่น้อง
จับได้ยิ่งเราเราพี่น้องนะครับตัวทองแงเราเลย โอ้นะครับ
ครับบรรยากาศครับ
เอาตักตักครับตักตักสะดุ้งม้วนถงก่อนแล้วตักครับตักตัก
ตอนนี้บ่ทันมีผู้ใดได้ครับ เพิ่นก็ว่ามีป่าใหญ่อยู่คือบ่ทันได้เห็นบ่เอาแม่ยกแม่ ครับผม
ไม่ยังนะครับเสือเหลืองๆนี่ นะครับสะดุ้ง10 เส้นนะครับสุดตากำกึ่งมือเลยพี่น้อง โอ้ นะครับมาหลายคักหลายเนี่ยแท้
ครับแม่เราก็ได้แล้วปลาขาวน้อยครับเนี่ย เมืองสะดุ้งดังนี่ครับ ครับ ครับปลาสลิดใหญ่ได้แล้วครับได้แล้วครับสะดุ้งเฮา
ขึ้นสูงนะสูงเนี่ยเนี่ย
โอ้ยแม่เราได้ปลาตะเพียนใหญ่ครับ
ปลาจีนที่ไหนอยู่ไว้บ้านมันน่ะ
ปลาตะเพียนใหญ่ปลาตะเพียนใหญ่
นะครับเอาเต้นอีกแล้วทั้งบุญมาลงเพลงไปแล้วอยู่ฟังหาหัวมาแล้วบาทสี่บาทหา
เอามัน
นะครับผู้ใดน้อที่ได้ปลานิ่นใหญ่กว่าหมู่เนาะ
เอาผู้ใดก็ได้ครับผม
นะครับแล้วเต้นโดเต้นโด่งขึ้นมันก็ขาดแหจังสั้นแล้วนะครับ
ครับผู้นั้นครับ โอ้ยปลาตะเพียนใหญ่
โตใหญ่ถึงแล้วให้มาร์คให้เนียงไว้ก้อนเด้อพี่น้องนะครับกวนมันไว้สักก้อนก็ได้
ถึงแล้วครับถึงแล้วปลาตะเพียนใหญ่เสียแดงๆนี่ละ โอ้ส่วนมากเป็นปลาตะเพียนครับ บรรยากาศดีขนาดมื้อนี้ฝนครึ้มครับมื้อนี้ ฟ้าครึ้มฝนที่ตก เพื่อมันจ่าตกแห้งนะแม่ตากว้างอยู่ได้ไตเอื้องเมีย
เต้นต่ำแพ้คนละนั่นน่ะ
ครับ
เอา พอยี่เสียนเจ้าหมดสู้ๆปลาเต้นตำดากเจ้าแล้วนั่นน่ะโว้ย นะครับ เอาเหงาพี่น้องเหงาผู้ใดที่เอาแหที่มือเห็นแหขาด
ด่างนี่ครับ รุ่นไปน้ำกันครับรุ่นไปน้ำกันครับ
เต้นดูเต้นโด่งกันแต่
FC ของเฮา
โอ้ยเบิ่งเกิดสะดุ้งเด้อพี่น้องเลย
เอาถือแล้วครับนั่น
สุกตาซาเซลครับสะดุ้ง 12 เส้นนะครับ
ต้นมากเป็นปลาตะเพียนครับ ครับว่าตัวใหญ่มันได มีตัวใหญ่โอ้คนใดบักใหญ่เต็มไหม
ครับพี่น้องเขี่ยวไปเรื่อยๆนะเขี่ยวไปนวดไปเรื่อยๆนะครับ
ครับครับนี่ครับ
น้ำมันเลิกปลาใหญ่มันก็สิบ่ทันถึงง่ายถึงเร็วปานใดเนาะครับเนาะ
ปลาตะเพียนใหญ่ครับ โอ้หมานหมานหมาน
นะครับเขี่ยวไปเรื่อยๆนวดไปเรื่อยๆพี่น้องนะครับกันหูจักว่าถึงแล้วกันเนียบเต็งมันไว้สะก่อน
คุ้มค่าดอก 200 เฮาจมไปเรื่อย
นะครับ เสี้ยนทิพย์ กำกึ่งเมืองเลยเจ้า
สะดุ้งเอาครับ
เอ็ดที่หยังปาดโทษปาดโทษ
เอาแม่เจ้าคำแบบหยังก็มันยก
นะครับพูดแล้วผู้รับเหมาทางชัยภูมิ นะครับ
<laughs>
เอาพี่น้องเลือดประกาศหนองจากของอีกต้นละพี่น้องนะครับเอาเจอกันนะครับรายการหนอง17วันวันที่ 17บ้านกุดประดุกบ้านดอนสวรรค์ตำบลกุดประดุกอำเภอชื่นชมสาร้คามเด้อพี่น้องเด้อ
บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีขนาดเลยมันเนี่ยคึม โอ เพี้ยนี่ไหม
นะครับ 400กับ 200นะครับเสี้ยนต้นเสี้ยนเดือนนะครับพี่น้องก็สิหูจักกันดีอยู่ดอก
เพิ่งนั่นกันครับพี่น้องนี่เพี้ยนี่บังปลาอยู่นี่ ได้ทุกบาทครับเพี้ยนี่
นะครับเต้นไปแล้วนะครับมันเป็นจังได๋บ่ถือดิ แต่ล่ะ
ครับป่าเพิ่นครับ
โคโค่จ๋างานขึ้นมาสาวละคนสวยตีสะดุ้งพังแล้วต่างสีชมพูหรือปลาอย่างไร
โอ้บาท 3 บาท4 เลยครับปลาตะเพียนสะดุ้งใหญ่เลยครับนี่เพิ่น
นะครับขาดแม่แม่ขาดแม่แม่
เบิ่งนะครับ มาโอ้ยบาทนี่ไหม
มาจังว่า โอ้ปลาหนังขึ้นมาแล้ว
บาทนี่เป็นโลครับ
ปิ้งไว้หรือปลาบึงนั่นนะเอาไปแล้วพี่น้องนะครับกอดคอมันแทงใส่แทงหัว สามศอกนะครับโอนเอ็นโอนเอ็นใจโคตรนะครับหนองโพโคตร
จมจม
ตำบลหนองเสาเล้าอำเภอชุมแพขอนแก่นนะครับสะดุ้ง
ครับเบิ่งแพ้นี่นะครับเด้อสะดุ้งนี่ครับนี่เพิ่นหมันครับ
ใหญ่400
ฟังไปน้ำกันครับผม
โต๊ะ 200แหแพ200แหเดินฝั่ง
ฝนก็จะตกว่าฝน
200เนื้อน้ำสิว้าว นะครับเฮอริเคนมาแล้วพี่น้องเฮอริเคนมาแล้ว
โอ้เบิ่งสะดุ้งด่างนี่ครับผม
นะครับมันมาอย่างมือนี้นะครับเฝ้าเฝ้าเฝ้าเอาไว้มันพ่อ
โอ้ยบาทนี่เป็นโลเลยครับนี่ปลาตะเพียนครับ
นะครับปลาหลายๆนะ ไอ้ลีล่าข้าวเรียนข้าวหัวลอยลอยอยู่ครับ
ไว้มาหมันก็มูแท้เสียแดงๆนี่ไหม ครับผม
เอายังสิพี่น้อง
3-4ตัวปลาตะเพียนปลานิ่นครับ
นะครับจัดไปจะข้าวเราผู้ใด
เอาเบิ่งไปน้ำกันครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านนาสวนพระกินพระเจียวน้ำเด้อครับเด้อ
เอาเมียมานำ
เพื่อเป็นกำลังใจทีมงานของพวกเขาครับผม
นะครับเสี้ยนแหผู้ใดเอาเมียมานำนะครับซุ่มอยู่ฟังอยู่แพ้กันแล้วแต่
โอ้สะดุ้งด่างนี่กับมัน
เจ้าได้ปลา
ครับ ลงไปเรื่อยๆครับบรรยากาศไปเรื่อยครับ
ปลาขาวสอย ปลาอีไทย
โอ้ยสะดุ้งด่างนี่ครับ
นะครับปลาขาวสอยปลาอีไทยนะผมจัดให้สองตัวตัวละ
เขา ครับผม นี่ครับเสียสีม่วงครับ
100 บาทปลาขาวสอยตัวหนึ่งปลาอีไทยตัวหนึ่งเมาเมื่อร้อยนะ
สุดยอดขนาดเลยบรรยากาศ
มาแล้ว
อยู่มันจ่านะครับเด้อนี่
เป็นเมียผู้ไหน
ฝนนี่ตกแล้วครับมื่อนี้จังไดก็ได้ไต่เอื้องได้แท้แล้ว
นะครับแม่จ๋าตรวจสอบไปแล้ว เจ้ามาจะมาแต่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ก็ให้รู้จักอะไรมาแล้วนะครับ100 บาทมาไปเลยเนี่ย นะครับพี่น้อง เรามาแล้วเอา100 บาท
โอ้ยป่าใหญ่ครับนอนเลี้ยงๆเลยว่ามันเด็กน้อยมาเนี่ย
จ้าโอ้ยได้
เบิ่งน้ำกันครับเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
ไปครับมาตัวมานะครับ
โอ้ยเถียกสะดุ้งครับนี่
จัดให้อีกตัวหนึ่ง
สะดุ้งนะครับนี่สะดุ้ง200ครับ
นะครับปลาไปยังมาดิปลาหัว
ปลาบึกครับปลาบึกไง
โอ้ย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 
โอ้บรรลุตา3-4 โลครับปลาบึกตัวนี้เอาใจเย็นนะใจเย็นมันเป็นของเขาแล้วละ
100 บาท
ค่อยเอาค่อยเอา
เป็น ปลาขวดปลาขวดพี่น้องปลาขวดเอาปลาขวดมา
อ่านครับโอ้ ยเป็นไงครับบ้านนี่ขาของไงล่ะครับสะดุ้งเนี่ย
เอาปลาขวดมาตัวหนึ่งผมให้ 100บาท
ได้แล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
เอามาเดี๋ยวนี้ปลาขวด นะครับผมมาเทถึงตัวซ้ำแขนเนี่ย
โอ้หมานขนาดว่า
ปลาขวดปลาขวดอยู่ไหน
มาจากบ้านไหนครับเนี่ย
ต้องให้เมียจะมาให้ลูกเอาจะมาบ่เนี่ย
อะ โอ้มาจากเกษตรสมบูรณ์ครับมาไกลแล้วนี่ ไกลกับคุ้มค่าเนาะ
เอามาเลยเนี่ยอยู่ใส่ปลาขวดนั่นน่ะ
200 มันบ่เนี่ย
นะครับเฮลิเกกับพ่อ
เอา 200 ปลาตัวเดียวคุ้มค่าแล้วครับ เอามันครับมัน
วานแห
เอา
อยู่ในน้ำตัวนะครับ
โอ้ยสะดุ้งเล่าไหมครับหมานขนาดครับเทียบปลาเบือกตัวนึงว่า4-5 โลละตะกว้างว่า ครับ
อยู่ไป
เรื่องฝนก็จะตกว่าฝน ปลากระถือว่าปลาปลาเนี่ยเอา
นอกเด้อนะครับ
มันครับมัน
เสาไว้ผู้ละเสานะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยนะครับ
บรรยากาศไปน้ำกันครับปุ้ยฝ่าอึมครึมเลยบาทเนี่ย
อยากไปยังไป ปลาผล
ไต่กบไต่เอื้องสักวันแล้วจังจิเมียตะกว้าง
มันแมนบ่ล่ะ
คนมาหาอยู่หากินครับ
ไหนมา
มาจากเกษตรสมบูรณ์ครับ เนี่ย โอ้ โอ้มาแล้วครับขาวยากภาคแล้วครับฝนบาทเนี่ย เอาตึกไอ้ตึกยก มาแล้วครับเรา วันมาเฮ้าวันมา เอา เอาแล้วครับวันแล้วครับวันแล้วครับ วันแล้วครับ ปนวันจันทร์ครับปนวันจันทร์ ปลาบึกตัวนี้ละเจ้าสิได้ที่หนึ่งเพราะว่า โอ้ยมาในเสียตัวเด้อสะดุ้งนี่บัดเนี่ย ตอนนี้ฝนตกแห้งตะก้องก็ อยู่ข้างนอกก็ได้ครับอยู่ในศาลาแหละแต่ก็ถ่ายทอดให้พี่น้องในเบื้องนี้เขาแล้วครับผม ต้องไปนั่งกันครับผม เบิ่งสะดุ้งด่างนี่ครับผม ลมแห้งมันก็จมยาก จมขึ้นมาลมกับพัดสะดุ้งหมดครับ เอาเถือกอยู่เถือกอยู่ แต่เถือกไปเรื่อยแหละครับแต่ว่าพวกมันจมมันก็หนาว โอ้ปลาตะเพียน2-3 ตัวอยู่ครับ โอ้หมานอยู่หมานอยู่คนนี้ ทั้งได้ปลาเบือกใหญ่ ทั้งได้ปลาตะเพียนได้ทุกบาทแล้วครับคนนี้ มาจากเกษตรสมบูรณ์ โอ้มันได้ปลาใหญ่ครับคุณครับ มันได้ปลาใหญ่ ปลายี่สกใหญ่ครับคุณน่ะเสียสีละแหล่ดำๆหมดละ ตะกล้องก็ไปว่าได้ครับ มันฝนตก นะครับเพิ่นกำลังอย่ามาใส่สะดุ้งนะครับเนี่ยสะดุ้ง200ครับ คุ้มค่าเล่าตัวเดียวก็ได้ เอาตกมันได้ก็ไทยเบิ่งคือเขาละครับ
อยู่ใจเขาดิ
ผู้ตายตะกล้องก็ได้ เอา ผู้หมันก็หมันผู้ว่าหมันก็บ่ทันได้บู ครับครับครับเบิ่งเบิ่งครับมัน ฟังครับเบิ่ง ปลากระโห้ใหญ่ครับกระโห้ใหญ่ ครับเสียเลยครับมันกำลังตักอยู่ครับ ตะกล้องก็อยากไปใกล้ๆแล้วมันไปบ่ได้ครับกล้องเปียก อ้าวเบิ่ง นี่ครับเดี๋ยวตอนเพิ่นเอาออกผมจะไปถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ เพิ่นเอาขึ้นมาฟังก่อน ตอนนี้เพิ่นกำลังหาอยู่ครับ เอาก็ถ่ายไปบ่อยากรบกวนเพิ่น เพิ่นเอาขึ้นมาฟังจังเบิ่งตัวใหญ่นะครับเด้อ โอ้เสียเหลียงๆนี่ก็ได้ครับนี่ปลาตะเพียนใหญ่ คนครับนี่คน เสียสีฟ้าอยู่มุมเพิ่นได้ปลาใหญ่เพิ่นก็ได้อีกแล้วครับว่างั้นน่ะ โอ้ปลาแล่นฟังครับป่านนี่ เหียเพียบ่ปานไหนครับแต่ว่าสะดุ้งฟังนี่เอาละบานนี่เริ่มแล้วปลาใหญ่ ปลาใหญ่แล้วครับปลาใหญ่แล้วพุ่นครับ
ออกติ
ว่าบ่วักพุ่นน่ะ
ออกด้วย โอ้ออก
พุ่นโอ้ยมุมหมูเลยครับหมัน
มาจนมุมปลาไปจนมุม
ห้วยว่ามัน3 โลติตัวนี้
โอ้ยสี่ครับสี่
4 โลติ
4 โล
มาแน่งแต่
เท่าไหร่
บ่ต่ำ5 โล
บ่ต่ำกว่า5 โล
บ่ต่ำกว่า5 โลครับปลาบึกตัวนี้ครับ
5-6 โลพุ่นละเนาะพุ่นโอ้
ครับ
สี่สี่สี่จะว่า
แหฟังเนาะนี่เนาะ
แหฟังแห
แหฟังครับ200คุ้มค่าละตัวนี้โอ้ถึง2 เส้นหาติไอ้พอละว่าแหถึง2 เส้นหาครับ
แหน้อยแล้วว่าติ
โอ้ย เอา อันนี้ก็เชียนสุรินทร์คือกันละครับนี่ สุรินทร์บ่กินสุรามันบ่นี่ กินบ่สุรา เอาหมดเมี่ยงครับผมมันเป็นคำคล้องจองครับ สุรินทร์ไม่กินสุราเอาท่านเพิ่นว่า ครับ เอา
30เที่ยครับ
เอาครับเพิ่นอยากโชว์ป่าครับเพิ่นให้เพิ่นนำเนี่ย โอ้มันคุ้มค่าเลยว่าดังนี่ไหม มัน นี่ครับ สดเด็ดของเงาครับผมปลาใหญ่ผลครับ โอ้กองเขี้ยกันหลายได้ครับนี่ นั่งบน <laughs> โอ้ผู้สาวน้อยจากอายกล้องครับ <laughs> โอ้ได้หลายเตือบพี่เต้นนี่ ประมาณ2-3 โลอยู่แล้วเนาะ ครับพอได้อยู่ได้กินแล้วครับ200ว่างั้นมันก็ฝนตกเนาะ เพิ่นก็เอาปลาขึ้นมาบัดนี้เพิ่นก็ลงเดี๋ยวแล้วครับ ลงสู่ตัวแล้ว ครับผมนี่ครับผู้เป็นหมานครับ โอ้ยปลาเบือกไงครับ บรุตซีโร่ครับตัวนี้มาจากบ้านไหนครับ
แกงข้อครับ
มาจากแกงข้อครับผมโอ้หมานเนาะ200เนาะนี่เนาะ
ครับ
คุ้มค่าแล้วล่ะครับ200ก็ได้ โอ้ผู้เป็นหมานครับเพิ่นก็ได้กันทุกคนแหละครับผม ผู้ได้ตัวใหญ่ตัวน้อย ปลากระโหใหญ่เด้อครับนี่ เพิ่นครับเพิ่นได้ครับ พอผู้ซอยบ่นี่แม่นบ่
แม่น
โอ้นี่แหละครับอันเพิ่นว่าปลาพอผู้ซอยครับ
ผู้ซอยขายปลาแล้ววะท่าน
เบิ่งครับเพิ่นน่ะ เบิ่งครับเรื่องปลากระโหกับปลาบึกไงครับผม ห้อยสองตัวนี้วันนี้พอ10 โลอยู่ติสองตัวนี้
ถึงอยู่หรอกครับ
ถึงอยู่ครับถึง10 โลอยู่ โอ้ จากบ้านนี่บ่ คนบ้านนี่บ่พ่อผู้ซอย
อยู่บ้านนี่แหละครับ
นี่ครับพ่อผู้ซอยครับนี่แหละครับ เบิ่งครับเบิ่งเพิ่นได้ปลาใหญ่เพิ่นขายนะครับเด้อนี่
เดี๋ยว
เบิ่งนะครับเด้อเบิ่งเพิ่นได้ครับเพิ่นเป็นกระสอบเลยครับเพิ่น ตัวแน่นอนกันนะครับ ปลาตัวนี้ประมาณ5 โลครับปลาตัวนี้ ปลาใหญ่เพิ่นครับเพิ่นต่อรองราคากันอยู่ นี่ครับสำหรับทีมงานมันครับนี่ ทีมงานน้องโน่นเนาะแม่ ฮะ โอ้ซีน้องเตา ทีมงานซีน้องเตาครับมาเป็นรถหกล้อเลยครับนี่ เลี้ยครับเลี้ยไงคนมาสองลำครับ เนี่ยสองลำครับ อันนี้กองเคียดอกนี่หันพ่อบ้านบนตึกอยู่ กองเคียบนครับผม พ่อบ้านบนตึกอยู่พ่ท่านนี่มา ว่างหันกับบรรยากาศฝนตกตะกล้องกะ บ่ได้ถ่ายปานใดครับกล้องเปียก ป่านนี้ฝนเศร้าตกแล้วครับมาเบิ่งน้ำกันครับผม นี่ครับ ดุ้งกับบาทเถือกบาทบ่ บาทเพิ่นได้เพิ่นก็ได้หลายครับบาทบ่ได้ก็ บ่ได้เนาะพอเนาะ มาจากบ้านไหนบ่ พอเรามาจากบ้านเราครับ ใส่ละป่าเจ้าอยู่ใส่ละ200เห็นบ่สะดุ้งนี่ สะดุ้ง200ครับผม โอ้ยเบิ่งครับเบิ่งกระโหใหญ่ ปละวันเด็กน้อยนอนบาดเนี่ยเอามา
ได้หลายบ่บ่ใครได้ไปอีกบ่
บ่ใครได้ปลาตัวเดียวกับปลาหน่อย
นะครับเพิ่นได้ แหฟังหรือแหเพี้ยนี่ ว่ามันอุ้มเด็กน้อยบาดนี่เบิ่งเล่า จากบ้านไหนครับ
บ้านขออยู่นี่ล่ะ
โอ้คนพื้นที่ครับคนพื้นที่ก็เลยตัวใหญ่แท้
จ้า
เอาขอบคุณหลายๆครับไปเบิ่งเจ้าของเด้อบ้านนาสวนมากินมาเที่ยวกับผม โอ้ยปลาเบือกครับปลาเบือกคนพี่แม่เราได้ปลาเบือกไง มาจากบ้านไหนแม่
ขอนแก่น
มาจากขอนแก่น ขอนแก่นบ้านไหน
บ้านโนนทัน
ตั้งแต่ โอ้คนบ้านโนนท่านครับ บ้านเดียวกันแหละครับตากล้องครับเอาเฮือได้ครับนี่เอาเฮือได้นี่
นะครับ อย่าเฝ้าถอดกันครับ
นี่แหละครับวิธีหาปลาครับ
น้ำกันเลิกจักน้อย
เพิ่งงานฝน
น้ำเลิกจักน้อยปลามันก็
เบิ่งหลานเล่นน้ำนู่น
อยากที่อยากห้างก็แล้วแต่จังหวะนะครับน้ำมันเลิกนะครับเอากับ
เพิ่นครับเพิ่นเอาเฮือครับปลาใหญ่ครับนี่
นะครับยกขึ้นโซ่
โอ้ ยนอนเลี้ยงปลาเล็กน้อยรถน่ะชม
ตาเส เอาอ่อนเอาเปลี่ยนของเฮาหน่อย
ปลาใหญ่ครับ
นะครับ
ว่ามันเด็กน้อยนอนเล่นน้ำบาดเนี่ยเอา
หาตาตั้งก็ เบ็ดกันในปลานั่นนะ
ซ้ำกันละครับกับหมอนั่น ปลาตัวนี้ซ้ำกันละครับเพิ่นนี่
ปลาใหญ่กับไปเรื่อยๆนะครับปลากระโหก็ขึ้นนะครับ
เอาบ่มีพอเราได้ครับเด้อ
ผู้ใดได้ปลาโดนะครับได้ปลาโดเอาขึ้น
ปลายี่สกใหญ่ครับผม
ข้างของการเด้อพี่น้องเด้อปลาจะโดเด้อ
เฮ้ย เนี่ยฟัง200ได้ครับนี่คุ้มค่าละปลายี่สกตัวเดียวคุ้มค่าแล้ว
ก็เห็นตัวจักเทียดอกแต่ว่าทีมงานมาลอน้องเห็นปลาขามเกิง
มาจากบ้านไหนพ่อ
หลายตัวอยู่ นะครับเห็นปลาขามเกิงหลายตัวอยู่
ของบิน โอ้บ้านขุมดินนี่ครับบ้านขุมดินมันจ่านี่ละบ้านขุมดินใกล้ๆนี่นะครับ ไม่คือ
ปลาหูมันสิ
อาจคือมันแต่เจ้าไหม
ปลามี 3-4 ตัว
เอาครับผมพอได้อยู่ได้กินแล้วครับไปเบิ้งเจ้าของครับบ้านนาสวนมากินบ่เที่ยวครับผม
นะครับจะ
มัน
มันได้มันบ่ได้จังไดนะครับขาดตกบกพร่องจังไดนะครับทีมงานก็ต้องขอโทษขออภัย
เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันได้พากันยอมแพ้ครับเพราะว่าป่าใหญ่ก็มาเรื่อยๆครับ
นะครับมาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับซึ่งฝนก็ตกมาไหลนะครับ
มันก็ได้ป่าใหญ่ไปเรื่อย
ก็เชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็สิได้ไปอยู่ไปกินอยู่
ครับเมืองบรรยากาศไปนั่นกันครับ เว้ย
นะครับผมวานไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ถือไปเรื่อยนะครับพี่น้อง
แต่บ่หมานก็ขายแหสิพ่อ ห่วยอย่าขายมันถอแนวหาอยู่หากิน
น้ำก็อยาก เลิกน้อยๆนะครับภาพร่วมก็ได้นะครับ
ใส่ละปลาพ่อ
คือว่ามันอยู่มันเลิกมันเสมอนะครับพี่น้อง
โอ้พ่อได้อยู่ครับปลาแล้วก็ได้
นะครับก็ใช้แง่ผู้หมาน เพิ่นก็ได้ปลากระโหใหญ่ปลาปีกหวายใหญ่นะครับโตสองโตกับนี่
นี่ครับปลาเพิ่น
นะครับ
กองเชียร์ตีนี่
กองเชียร์
อ๋อกองเชียร์ครับเชียร์กันเนาะ
เห็นพี่น้องถือปลาใหญ่มากกองด้วยการหลายนะครับว่า
โอ้ทางพุ่นเพิ่นก็ได้ครับครับสะดุ้งนี่ก็ตัวใหญ่ โอ้ปลากระโห ครับได้หลายอยู่ครับเนี่ยทีมงานรถกระบะเนี่ยครับเนี่ย ทีมงานเพิ่นครับ เนี่ย
งานรวยไร
เอาครับผมทีมงานรวยหลาย FC ครับผมเราว่ามันเด็กน้อยนอนอยู่กับแกงรถบานเนี่ย ตัวมาหมันเถอะ
รวยไรเอาเสียงเข้ามาปั๊บนั่นแม่
แหยังนี่ แหฟังหรือแหแพ้
แพ้ค่ะแพ้
โอ้แหแพ้ครับผม ตัว นี่ครับทีมงานรวยหลาย FC ครับผม
4 โล 6 ขีด
นี่ครับปลาใหญ่เพิ่นครับผม
หมดนะครับกระโหนะครับเอามากองไว้กลางเลยนะครับพี่น้อง
แน่นอนเนี่ย
กระโหทุก
ไอเดีย
ไส้นะครับมาคุยราคากันเอานะครับจากคนสิวาจังไหนเพิ่นบอก
ทีมงานสะดุ้งมันครับเนี่ยครับ
นะครับกระโหเพิ่นรับซื้อนะครับกระโห
ทีมงานสะดุ้งครับปลาใหญ่มันครับ
ปลาอีหยังก็ตามนะครับที่8 โลขึ้นไปครับพี่น้อง
คน
นะครับแล้วก็ปลาชะโดเด้อพี่น้องเด้อนะ
ครับปลาดุกใหญ่ครับ
ปลาในแม่คือบ่ขายน่ะจงมายัง
ครับปลาชะโดนะครับ มารับซื้อคือกันนะครับโอ้พี่น้องนะครับผู้ใดที่ นะครับได้ปลา
<laughs>
โอ้ใส่ตู้นี่งามเนาะ
โอ้หมานหมานหมานครับผู้เพิ่นหมานเพิ่นก็หมาน
ทุกอย่างพี่น้องนะครับปลาเฮ็ดส่งปลาอยู่กองด้วยกันนะครับอยู่กองด้วยกันนะครับ
ครับ ผู้เพิ่นได้หลายก็ได้หลายครับผม
สนามว่างผู้ใดอยากขายปลานะครับปลาน้อยปลา
นี่ครับตลาดปลาครับผู้ใดอยากได้ปลามาเอาเลยครับผม
นะครับเอามากอง
โอ้ยเบิ่งปลาใหญ่เบิ่งครับมัน ทีมงานใดครับ เอา โอ้ยสะดุ้งมันบ่นี่ สะดุ้งใหญ่ครับผมเพิ่นเอามาสั่งครับ นี่ครับทีมงานสะดุ้งของเฮาครับผม จักโล
4
4 โล 8ครับตัวนี้ นี่ครับทีมงานสะดุ้งเฮาครับ
เนี่ย มันก็ไม่ถือมาให้
ประมาณ5 โล 6 โล
ครับ
เกินนี่ ปลามันบ่เห่า
ครับปลาบึกไงครับผมว่ามันเด็กน้อยนอนนี่กระสั่งบานนี่ จากบ้านไหนครับ
บ้านโคกสูง
น่าจากบ้านโคกสูงครับผม
โคกสูงชัยภูมิ
ทีมงานโคกสูงชัยภูมิครับ
ทีมงาน โก้อันเดียวก็ได้นะ
ครับผม
โก้นี่ก็เป็นนะ
สะดุ้งครับ
ทีมงานชัยภูมิพูดตัวพูดไปเบิ่งตัวพูด
ครับโอ้ยอุ้มยาบาลนั่นน่ะ โอ้สาวโกโก้บ้านนี่นี่ครับสาวโกโก้ครับทีมงานสะดุ้งของเราครับผม นี่ครับเพิ่นหมานขนาดนี้เนี่ย ผู้ใดเป็น FC ของเพิ่นก็เบิ่งนะครับเด้อ สาวโกโก้ครับผม
ครับ
ครับผม สำหรับคลิปของ บ้านหน้าสวนพากินบ่เที่ยว
เอาพี่น้องจังไดกับมันหมานกันเด้อครับเด้อนะครับเวลาก็ยังพอยังหลายนะครับปูปลามันก็สิพ่อได้อยู่ได้กินอยู่นะครับเนาะ
ของเฮา ก็ได้พาพี่น้องมา เบิ่งเพิ่นลงแหอยู่
ครับน้ำมันก็เลิกแน่
บ้านเขา
ก็ถือว่า
ตำบลกุดเข้าอำเภอมัญจา
ทางบ่นะครับกับเบื้องแล้วก็คือทางอยู่นะครับ
จังหวัดขอนแก่น สำหรับคลิปนี้ก็
กับใครแน่ว่ามันโตใหญ่แน่
พาพี่น้องมาเบิ่งแล้วก็
โตก็ได้นะครับโตใหญ่โตโตเอา
ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ซอยทีมงานบ้านเฮา บ้านนาสวนพากินพาเที่ยว
ปลากระโหนะครับปลากระโหรถอยู่กับเสี้ยนหอย
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานพวกเฮาเลยนะครับเด้อ
ครับปลากระโห
คลิปนี้กะ สวัสดีครับ
รถไฟเสี้ยนหอยเลยนะครับ
ได้ครับผม
8 โลครับ8 โล
8 โลครับตัวนี้ หนองบ้านเขาครับตำบลกุดเขาอำเภอมัญจาจังหวัดขอนแก่นครับผมหมานขนาดเจ้า เอาครับผมเบิ่งไปน้ำกันครับผม ครับเบิ่งป่ามันครับ แหเพี้ยนบ่นี่
แม่น
โอ้ครับผมแค่400คุ้มค่าแล้วถ้าป่าชะดูตัวนี้ก็คุ้มค่าแล้วครับผม โอ้ยคนละวันเด็กน้อยนอนบ้านนี่ เฮ็ดโคโลอยู่
ได้แล้วนี่
ได้ภาพหนึ่งหนึ่งสอง โอ้ถ่ายวิดีโอน้ำมา
เอาไอ้คนอ้วนเขากล้องน้ำจะน้อยอ้วน
ครับผมเนี่ยครับผมทีมงานบ้านนาสวนพากินพาเที่ยวของเฮาได้มอบเสียให้ ทีมงานไหนครับ
ประเทศ
โอ้ทีมงานประเทศครับผม นี่ครับผม FC ของเฮาครับ ทีมงานบ้านนาสวนของเฮาได้มอบเสียให้ทีมงานประเทศครับผม
งานนี้10 โต
ครับงานนี้มื้อนี้บ้านนาสวนของเฮาได้มอบให้10 ตัวครับผมให้ทีมงานสาวโกโก้น้ำ ครับหลายทีมงานครับผม
คนไหนปลาใหญ่ก็ให้มื้อนี้
ครับผู้ใดได้ปลาใหญ่ก็ให้
โตขึ้นก็ให้
ครับ
เดี๋ยวงานหน้าอยู่บ้านงานหน้าอยู่บ้านสำโรงเด้อ
ไปกันไปแล้วครับ ครับงานหนาพ่อกันบ้านสำโรงครับผม ครับ